สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงตัวแปรที่ชื่อว่าเงินเฟ้อนะครับเราจะพูดถึงเงินเฟ้อโดยผ่านตัวชี้วัดที่สำคัญนั่นก็คือดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับหรือตัว ซี พี ไอ เดี๋ยวเราจะได้คุยกันนะครับแล้วก็จะพูดถึงว่าดัชนีตัวนี้นะครับ ซี พี ไอ มีการคำนวณมาอย่างไรนะครับแล้วก็ นำไปสู่การคำนวณอัตราเงินเฟ้อได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาพิจารณาความหมายของเงินเฟ้อก่อนนะครับ เงินเฟ้อ ก็มีความหมายว่าการเป็นการที่ระดับราคา โดยทั่วไปของสินค้าและบริการนะครับเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จริงๆเป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนนะครับคงเข้าใจได้ไม่ยากนะครับเพราะว่า ในทุกๆปีนะครับ พอขึ้นปีใหม่มาพอเราไปดูสินค้าและบริการนะครับราคาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ หรือถ้าปีต่อปีอาจจะไม่เห็นชัดเจนลองเทียบ ปีนี้นะครับกับสองหรือสามปีที่แล้วนะครับเวลาเราไปซื้อสินค้าและบริการไปตลาดหรือว่าไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับก็จะพบว่าสินค้าต่างๆนะครับโดยทั่วไปแล้วราคาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เหล่านี้ก็แสดงให้เห็นว่าเกิดภาวะเงินเฟ้อขึ้นนะครับ การที่เราจะ วัดอัตราเงินเฟ้อได้นะครับเราก็จำเป็นจะต้องมีตัวชี้วัดใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับเราจึงจะมาพูดถึงตัวที่จะใช้ในการวัดเงินเฟ้อกันนั่นก็คือดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับหรือ Consumer Price Index นะครับหรือตัว ซี พี ไอ ซึ่งมีนิยามนะครับ เต็มๆอย่างนี้นะครับ มันเป็นดัชนีที่วัดระดับราคาของสินค้าและบริการโดยทั่วไปนะครับ keyword ก็คือว่าที่ถูกซื้อโดยผู้บริโภคนะครับนั่นก็หมายความว่าสินค้าและบริการที่จะถูกนำไปคำนวณระดับราคานะครับแล้วก็นำไปคำนวณดัชนีนั้นนะครับเราจะเลือกสินค้าและบริการเหล่านั้นเฉพาะที่ผู้บริโภคซื้อนะครับอย่าสับสน กับอีกดัชนีหนึ่งนะครับนั่นก็คือดัชนีราคาผู้ผลิตหรือตัว Producer Price Index นะครับหรือ พี พี ไอ อันนั้นก็จะเป็นดัชนีที่วัดระดับราคาของสินค้าและบริการที่ผู้ผลิตซื้อนะครับ ในแง่นี้นะครับการที่เราใช้ ซี พี ไอ โดย เน้นไปที่สินค้าและบริการที่ผู้บริโภคซื้อก็แสดงให้เห็นว่าเราพยายามที่จะวัดค่าครองชีพนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวเงินเฟ้อ ส่วนหนึ่งก็เป็นการที่จะบอกเราได้ว่าค่าครองชีพนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับเมื่อทราบความหมายแล้วนะครับเรามาพูดถึงขั้นตอนนะครับการคำนวณ ซี พี ไอ ว่ามีหลักการคร่าวๆอย่างไรนะครับแล้วก็ มานำไปใช้ในการคำนวณอัตราเงินเฟ้อยังไงนะครับครับขั้นที่หนึ่งนะครับ ก็คือเราเลือกสินค้าและบริการที่ผู้บริโภคซื้อนะครับสมมุติว่าผู้บริโภคของประเทศประเทศหนึ่งครับบริโภคแค่ฮอทดอกกับแฮมเบอร์เกอร์นะครับ เมื่อเราเลือกสินค้าได้เรียบร้อยแล้วเราจำเป็นต้องเลือกน้ำหนักนะครับในขั้นที่สองว่าเราจะให้น้ำหนักฮอทดอกหรือแฮมเบอร์เกอร์ อันไหนมากกว่ากันดีก็สมมุติว่าประเทศนี้นะครับผู้ บริโภคชอบกินฮอทดอกมากนะครับเพราะฉะนั้นจะค่อนข้างแคร์มากกับราคาของฮอทดอกที่เปลี่ยนไปนะครับสมมุติให้เรากำหนดน้ำหนักก็คือเราหยิบฮอทดอกมาสี่ชิ้นนะครับใส่ตะกร้าแล้วก็หยิบแฮมเบอร์เกอร์มาสองชิ้นนะครับใส่ตะกร้าขั้นที่สามครับเมื่อเราได้ตะกร้าสินค้าและบริการแล้วใช่ไหมครับเราก็มาคำนวณมูลค่าตะกร้าโดยใช้ราคาของแต่ละปีนะครับสมมุติให้ราคาแต่ละปีเป็นดังนี้นะครับปี สองพันสิบ ราคาฮอทดอกหนึ่งเหรียญนะครับแฮมเบอร์เกอร์สองเหรียญนะครับปีอื่นๆก็ตามตารางนะครับ การคำนวณมูลค่าตะกร้านะครับก็ทำได้โดยการเอาราคาคูณปริมาณสินค้าแต่ละชนิดนะครับแล้วก็รวมกันนะครับ เช่นนะครับมูลค่าตะกร้าปี สองพันสิบ ก็ได้จากเอาราคาฮอทดอกนะครับในปี สองพันสิบ ซึ่งก็คือหนึ่งเหรียญคูณกับปริมาณฮอทดอกที่เรากำหนดในตะกร้าก็คือสี่ชิ้นนะครับได้เสร็จแล้วนะครับก็รวมกับราคาแฮมเบอร์เกอร์คูณกับปริมาณแฮมเบอร์เกอร์ที่เราเลือกใส่ตะกร้านะครับนั่นก็คือราคาสองเหรียญคูณกับปริมาณ แฮมเบอร์เกอร์สองชิ้นครับแล้วก็รวมกันเราก็จะได้รวมกันเราก็จะได้แปดเหรียญครับเป็นมูลค่าตะกร้าในปี สองพันสิบ ในปีอื่นๆนะครับก็ใช้หลักการคำนวณเดียวกันนะครับก็ใช้ราคาของแต่ละปีนะครับปีปี สองพันสิบเอ็ด ราคาฮอทดอกคูณปริมาณฮอทดอก ที่อยู่ในตะกร้าจะเห็นว่า ปริมาณจะถูกกำหนดให้คงที่ใช่ไหมครับเพราะเรากำหนดให้ตะกร้าสินค้านั้นคงที่ เราเพียงแต่ต้องการดูว่า ตะกร้าที่เรามีอยู่นั้นนะครับ มีมูลค่าเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรในแต่ละปีจากหลักการคำนวณนี้นะครับปี สองพันสิบเอ็ด ก็จะมีมูลค่า สิบสี่ เหรียญนะครับมูลค่าตะกร้าปี สองพันสิบสอง นะครับก็จะมีมูลค่าตะกร้า ยี่สิบ เหรียญขั้นตอนถัดมานะครับขั้นตอนที่สี่เราก็ต้องเลือกปีฐานว่าเราอยากจะเทียบการเปลี่ยนแปลงระดับราคานะครับกับปีอะไรนะครับ เราก็สมมุติว่านะครับให้ปีฐานคือปี สองพันสิบ ก็แล้วกันเมื่อกำหนดแล้วนะครับเราก็มาคำนวณ ซี พี ไอ นะครับโดยที่สูตรการคำนวณนะครับจริงๆก็ไม่ยากนะครับสูตรการคำนวณก็คือ ซี พี ไอ ในปีที่เราสนใจนะครับก็จะเท่ากับ มูลค่าตะกร้าของสินค้าและบริการที่เรากำหนดนะครับในปีที่เราสนใจนั้นหารด้วยมูลค่าตะกร้าของปีฐานนะครับ จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นปีไหนก็ตามนะครับตัวหารตรงนี้ต้องเป็นปีฐานเสมอนะครับถ้าจะเอาสูตรมาแทนนะครับมูลค่าตะกร้าจะเป็นยังไงก็ใช้สูตรนะครับการรวมกันของมูลค่าสินค้าแต่ละชนิดนั่นเองตัวหารก็จะเป็นการใช้ราคาปีฐานเป็นหลักนะครับ จากตัวอย่างที่เรายกมานะครับเราก็จะได้ว่าเนื่องจากมูลค่าตะกร้าปี สองพันสิบ นะครับเท่ากับแปดแล้วเราเลือกให้ปี สองพันสิบ เป็นปีฐานเพราะฉะนั้นตัวหารเห็นไหมครับ ตัวหารตัวนี้นะครับตัวหารตัวนี้ ก็จะเป็น แปด เสมอเห็นไหมครับเนื่องจากเราเลือกปี สองพันสิบ เป็นปีฐานนะครับ เพราะฉะนั้นค่า ซี พี ไอ ก็จะเป็น หนึ่งร้อย นะครับมูลค่าตะกร้าก็จะเท่ากันทั้งตัว เศษและตัวส่วนนะครับส่วนปี สองพันสิบเอ็ด นะครับมูลค่าตะกร้าคือ สิบสี่ ปีที่เราสนใจก็คือปี สองพันสิบเอ็ด มูลค่าตะกร้า สิบสี่ ก็หารด้วย แปด ซึ่งเป็นมูลค่าตะกร้าของปีฐานที่เรากำหนดเสร็จแล้ว คูณร้อยเราก็ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าสำหรับปี ซี พี ไอ ปี สองพันสิบสอง นะครับมูลค่าตะกร้าคือ ยี่สิบ ก็จะต้องหารด้วย มูลค่าตะกร้าปี สองพันสิบ ก็คือ แปด นะครับก็คำนวณมาได้ เราก็จะเห็นว่านะครับ ตัวเลขนะครับถ้ามากกว่า หนึ่งร้อยเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าระดับราคานั้นนะครับได้มากกว่าปีฐานนั้นไปเท่าไหร่พูดง่ายๆก็คือเช่นในปี สองพันสิบสอง นะครับระดับราคาสินค้าในตะกร้าของเรานั้นนะครับมากกว่าปีฐานนะครับ สองจุดห้า เท่าเป็นต้นเมื่อได้ค่า ซี พี ไอ แล้วนะครับเราก็มาคำนวณอัตราเงินเฟ้อนะครับอัตราเงินเฟ้อก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของ ซี พี ไอ นั่นเองนะครับ สูตรการหาอัตราเงินเฟ้อก็ไม่ยากนะครับนั่นก็คือหาการเปลี่ยนแปลงของ ซี พี ไอ อัตราเงินเฟ้อในปีที่เราสนใจเช่นปีที่ T นะครับ เราก็เอา ซี พี ไอ ของปีที่เราสนใจปี T ตั้งนะครับแล้วก็ลบด้วย ซี พี ไอ ของปีที่แล้วนั่นก็คือ ปี T ลบหนึ่ง ได้การเปลี่ยนแปลงมาก็หารด้วย ซี พี ไอ ของปีที่แล้วนะครับเพื่อดูว่า ซี พี ไอ ในปีที่ T นั้นนะครับเปลี่ยนแปลงจาก ปี T ลบหนึ่ง เป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเห็นไหมครับเราก็คูณด้วยร้อยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอัตราเงินเฟ้อปี สองพันสิบเอ็ด ก็จะเท่ากับ ซี พี ไอ ปี สองพันสิบเอ็ด ลบกับ ซี พี ไอ ปี สองพันสิบ นะครับ ก็จะได้การเปลี่ยนแปลงมาแล้วดูว่าการเปลี่ยนแปลงนี้คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็หารด้วย ซี พี ไอ ปีที่แล้วนะครับปี สองพันสิบ แล้วก็คูณร้อยจากข้อมูลในตัวอย่างนะครับเราก็จะพบว่าอัตราเงินเฟ้อปี สองพันสิบเอ็ด นะครับก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็คือ ซี พี ไอ ปี สองพันสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหมครับแล้วก็ลบด้วย ซี พี ไอ ปี สองพันสิบ ซึ่งก็คือ หนึ่งร้อย นะครับหารด้วย ซี พี ไอ ปี สองพันสิบ ก็คือ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้น ลบกันได้ เจ็ดสิบห้า นะครับหาร้อยคูณร้อยก็ได้ เจ็ดสิบห้า สำหรับปี สองพันสิบสอง ซี พี ไอ ปี สองพันสิบสอง ครับก็เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ซี พี ไอ ปีที่แล้วของปี สองพันสิบสอง ก็คือปี สองพันสิบเอ็ด นะครับอย่าสับสนอย่าไปใช้ปี สองพันสิบ นะครับปีฐานนะครับหลายคน เข้าใจตรงนี้ผิดนะครับต้องใช้ปีที่แล้วของปีที่เราสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นอัตราเงินเฟ้อปี สองพันสิบสอง ก็หาได้จากนะครับ ซี พี ไอ ปี สองพันสิบสอง ลบ ซี พี ไอ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับแล้วก็หารด้วย ซี พี ไอ ปี สองพันสิบเอ็ด แล้วก็คูณร้อยดังนั้นนะครับคิดคำนวณออกมาแล้วเราก็จะได้ สี่สิบสองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้า อยากจะทำตามขั้นตอนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับลองทำด้วยตัวเองก็ได้นะครับโดยที่ผมมีข้อมูลราคามาให้นะครับเป็นดังนี้นะครับแต่ว่าท่านผู้ชมนะครับคงต้อง กำหนดตัวเองว่าจะให้น้ำหนักแล้วก็เลือกสินค้าและบริการอะไรเป็นสินค้าและบริการนะครับที่ผู้บริโภคซื้อนะครับ เสร็จแล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับ สาเหตุของเงินเฟ้อนะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ ถ้าเรามีความรู้ทางเศรษฐศาสตร์นิดหน่อยนะครับ เราก็พอที่จะพูดได้ว่า สินค้าราคาแพงขึ้นนะครับ หรือเกิดภาวะที่สินค้าและบริการโดยทั่วไปราคาสูงขึ้นนะครับ เกิดมาจากอะไรนะครับ อันแรกเราก็อาจจะพูดได้ว่าเกิดมาจากทางด้านอุปสงค์นะครับอาจจะเรียกว่า demand side inflation นะครับ บางคนหนังสือบางเล่มก็อาจจะเรียก demand pull นะครับ ในแง่นี้ก็คือการมีอุปสงค์นะครับ มีความต้องการซื้อมากขึ้น ก็ทำให้ราคาสินค้าและบริการเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มีการบริโภคที่เพิ่มขึ้นนะครับ มีการลงทุนที่เพิ่มขึ้น การที่สินค้าราคาแพงขึ้นนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เกิดจากการที่ต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ เราจะเรียกว่า supply side inflation นะครับ หรือ cost push นะครับ สาเหตุก็เช่นนะครับ ราคาน้ำมัน ราคาค่าจ้างนะครับ หรือราคาปัจจัยการผลิตต่างๆ เพิ่มสูงขึ้นนะครับ เหล่านี้ก็จะเป็นผลให้ราคาสินค้าและบริการเพิ่มขึ้น ทำไมเราจึงให้ความสำคัญกับเงินเฟ้อนะครับ ถ้าเกิดว่าสินค้าและบริการทุกอย่างนะครับ ราคาเพิ่มขึ้นนะครับ ในสัดส่วนเดียวกันนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ รวมไปถึง รายได้ของผู้คนก็เพิ่มขึ้นในอัตราเดียวกันด้วย เราก็คงไม่ต้องมาปวดหัวใช่ไหมครับ แต่ว่าในโลกความเป็นจริงนะครับ ระดับราคาสินค้าเพิ่มขึ้นไม่เท่ากันนะครับ สินค้าบางอย่างราคาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างรวดเร็ว บางอย่างเพิ่มขึ้นน้อยนะครับ การเพิ่มขึ้นของตัวแปรบางตัวนะครับ เช่นรายได้นะครับ สำหรับคนบางกลุ่มอาจจะเพิ่มน้อยนะครับ หรือไม่เพิ่มเลยก็ได้ ถ้าเราพิจารณานะครับ เช่น ค่าจ้างแรงงานนะครับ ถ้าเกิดว่าค่าจ้างแรงงานนะครับ เพิ่มขึ้นน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เกิดเงินเฟ้อ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เห็นไหมครับ ราคาสินค้าและบริการเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ค่าจ้างเรานะครับ เพิ่มขึ้นน้อยกว่า ในแง่นี้ก็แสดงให้เห็นว่านะครับ อำนาจซื้อของค่าจ้างเราเนี่ยน้อยลง ถูกไหมครับ เรามีเงินเพิ่มขึ้นน้อยกว่าราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะเรียกได้ว่าค่าจ้างที่แท้จริงของเรานะครับลดลง บุคคลบางกลุ่มนะครับ เช่นข้าราชการบำนาญนะครับ หรือคนแก่ที่รายได้เขา ไม่เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็จะมีผลอย่างมาก เพราะว่าอำนาจซื้อเขาจะลดลงเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นคนหลายกลุ่มนะครับ ที่มีลักษณะแบบเดียวกันนี้นะครับ ข้าราชการโดยทั่วไปนะครับ ที่เงินเดือนขึ้นช้านะครับ แต่ว่าเงินเฟ้อเนี่ยสูงนะครับ ก็จะมีความเดือดร้อนได้นะครับ เพราะฉะนั้นการ เข้ามาจัดการเกี่ยวกับเงินเฟ้อจึงมีความสำคัญกับประชาชนนะครับ นอกจากนี้นะครับอาจจะเงินเฟ้อนะครับ อาจจะนำไปสู่การบิดเบือนทางเศรษฐกิจอื่นๆนะครับ เช่น ถ้าเงินเฟ้อนะครับหรือระดับราคาสินค้าเนี่ยเปลี่ยนแปลงแบบผันผวนนะครับ ก็จะมีผลในการตัดสินใจทางเศรษฐกิจ เช่น การพิจารณาการลงทุนนะครับ ต้นทุนทางธุรกรรมต่างๆ จะคาดการณ์ได้ยากนะครับ แล้วก็ต้องเสียต้นต้นทุนมากขึ้นครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงหมดเพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปถัดไปนะครับ เราจะได้พูดถึงตัวแปรตัวที่สามนะครับ ซึ่งก็คือการว่างงานนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ